วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในช่วงของการศึกษาต่อเนื่องในพระธรรมโรมนะครับบทที่2วันนี้เนี่ยเราจะมาศึกษากันในข้อที่3ถึงข้อที่4นะครับ เมื่อคราวก่อนเราศึกษาไปแล้วในข้อที่1กับข้อที่2นะครับวันนี้เราจะมาศึกษาในข้อที่3กับ ข้อที่4นะครับ พระธรรมโรมบทที่2ข้อที่3นะครับได้กล่าวไว้ว่า โอ้มนุษย์เอ๋ย ท่านที่กล่าวโทษคนที่ประพฤติเช่นนั้น และท่านเองยังประพฤติเช่นเดียวกับเขา ท่านคิดหรือว่า ท่านจะพ้นจากการพิพากษาลงโทษของพระเจ้าได้ ข้อที่4หรือว่าท่านประมาทพระกรุณาคุณอันอุดม และความอดกลั้นพระทัย และความอดทนของพระองค์ ท่านไม่รู้หรือว่า พระกรุณาคุณของพระเจ้านั้น มุ่งที่จะชักนำให้ท่านกลับใจใหม่ นะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะให้เรามาศึกษา เน้นหนักตรง keyword ตรงที่คำว่าการกลับใจใหม่ นะครับ ผมเชื่อว่า ข้อพระคัมภีร์ที่เราศึกษาไล่เรียงกันมาอย่างนี้เนี่ยนะครับจนมาถึงวันนี้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยเพราะว่า ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเทศกาลของวันคริสต์มาสนะครับเป็นเทศกาลของปีใหม่ แล้วก็ หัวข้อพระคัมภีร์ที่เราได้ศึกษากันในวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้ชื่อว่าการกลับใจใหม่ นะครับซึ่งก็ตรงกับหัวข้อที่เราอยากที่จะแบ่งปันกันพอดีตรงกับสถานการณ์ของพวกเรากันพอดีเลยทีเดียวนะครับผมเชื่อว่านี่ไม่ใช่เรื่องที่บังเอิญแต่ว่าเป็นเรื่องที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมเอาไว้เพื่อให้พวกเราได้มาศึกษาร่วมกัน ในวันนี้นะครับเนาะ พี่น้องทราบไหมครับว่าในช่วงปีใหม่เนี่ยหลายๆคนก็มีความตั้งใจใหม่ๆที่อยากที่จะทำสิ่งใหม่ในชีวิตอันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนปรารถนาอยู่แล้วเนาะหลายคนก็มีความตั้งใจว่าอยากจะทำธุรกิจใหม่ นะครับทำการงานใหม่ เริ่มต้นการเรียนใหม่ๆนะครับหรือว่า มีความประพฤติบางอย่างที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ นะครับแต่ไม่ว่าเราจะใช้คำว่าการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตใหม่หรือ ทำสิ่งใหม่หรืออะไรก็ตามที่เราจะใช้กันเนี่ยนะครับ ล้วนแล้วแต่มีพื้นฐานมาจากการกลับใจทั้งหมดเลย นะครับแล้ววันนี้เราจะมาศึกษากันนะครับเราจะพบว่า ความสัมพันธ์ระหว่างการกลับใจใหม่ นะครับกับวันคริสต์มาส และวันปีใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน นะครับและผมเชื่อว่าวันนี้พี่น้องทุกท่านเนี่ยจะได้รับพระพรกลับไป เพราะว่าการที่เราเข้าใจความหมายของการกลับใจใหม่ เข้าใจความหมายของคำว่าคริสต์มาส และเข้าใจความหมายของการว่าการเริ่มต้นใหม่ในปีใหม่เนี่ย ทั้ง3อย่างนี้สัมพันธ์กันอย่างไรเนี่ยจะทำให้เราสามารถเป็นบุคคลคนนั้นที่พระเจ้าอยากจะให้เราเป็นได้ นะครับ ผมพบว่าทุกคนเนี่ยนะครับมีความปรารถนาที่อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ นะครับ หลายคนรอปีใหม่ ถึงจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ แต่ผมอยากจะบอกข่าวดีกับพี่น้องว่า เราไม่ได้จำเป็นว่าเราจะต้องรอจนถึงปีใหม่เราถึงจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ จริงๆเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกๆวัน นะครับ ไม่ใช่แค่ช่วงที่เราฉลองเทศกาลวันคริสต์มาสหรือว่าวันปีใหม่เท่านั้น แต่ถ้าเราสามารถระลึกถึงความหมายของวันคริสต์มาสนะครับระลึกถึงความหมายของวันปีใหม่ ระลึกถึงความหมายของคำว่าการกลับใจใหม่เนี่ย เราสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเวลา นะครับและการที่เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเวลาเนี่ยมันเหมือนกับการปลดแอกปลดโซ่ตรวนที่ผูกมัดเรา ทำให้เราสามารถเป็นบุคคลคนนั้น ที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นได้อย่างคล่องตัว นะครับเพราะว่า สิ่งหนึ่งก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยได้ทรงสร้างเราทุกคนขึ้นมาเนี่ยให้มี คุณลักษณะบุคลิกบางอย่าง เพื่อทำงานของพระองค์ นะครับพี่น้องทุกคนที่เนี่ยทุกคนเลยนะครับที่บังเกิดใหม่เนี่ยได้รับการ มอบหมายหน้าที่ให้ทำในสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เราทำ นะครับ เพียงแต่ว่าเราค้นพบแล้วหรือยังว่าสิ่งนั้นคืออะไร นะครับ แล้วก็อุปสรรคอย่างหนึ่งของการที่เราจะเป็นคนคนนั้นที่พระเจ้าอยากจะให้เราเป็นเนี่ยก็คือ อดีตที่ถ่วงรั้งเราอยู่ นะครับฉะนั้นการที่เราสามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันเนี่ยหรือว่าเราเข้าใจความหมายของการมีชีวิตใหม่เนี่ยจะทำให้เราสามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่าง เบาสบายไม่เหมือนมีภาระที่คอยถ่วงรั้งเราอยู่ นะครับเนาะ ทีนี้การกลับใจใหม่คืออะไรนะครับอยากให้เรามาเปิดพระธรรมยอห์นนะครับบทที่3นะครับ ข้อที่3นะครับ ก่อนที่เราจะไปถึง การเข้าใจความหมายของการกลับใจใหม่นะครับ ผมอยากจะบอกว่าการเริ่มต้นใหม่ การมีชีวิตใหม่นะครับทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่มีพื้นฐานมาจากการกลับใจใหม่ นะครับ และการกลับใจใหม่เนี่ย กับการบังเกิดใหม่เนี่ยก็มีความสัมพันธ์กัน นะครับทีนี้เราอยากให้มาดูกันนะครับพระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดใหม่ ผู้นั้นจะเห็นอาณาจักรของพระเจ้าไม่ได้ นะครับ การบังเกิดใหม่ การกลับใจใหม่ คือความหมายอย่างเดียวกัน นะครับ การเริ่มต้นใหม่ การมีชีวิตใหม่ ก็คือการบังเกิดใหม่นั่นเองก็ล้วนแล้วแต่มีพื้นฐานมาจากการกลับใจใหม่ทั้งสิ้นพระเยซูบอกว่าถ้าเราไม่ได้กลับใจใหม่เนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถเห็นอาณาจักรของพระเจ้าได้ นะครับหรือถ้าเราไม่ได้เกิดใหม่เราไม่ได้มีชีวิตใหม่เนี่ยเราจะไม่สามารถเห็นอาณาจักรของพระเจ้าได้ นั่นคือคำพูดที่พระเยซูตรัสกับนิโคเดมัสนะครับ และนิโคเดมัสเนี่ยก็เลยถามพระเยซูในข้อที่4ว่า แล้วคนชราจะบังเกิดใหม่อย่างไรได้ จะเข้าไปในครรภ์มารดาครั้งที่สองและบังเกิดใหม่ได้หรือนะครับ เหมือนกับที่พวกเราสงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วเราจะเริ่มต้นใหม่ได้อย่างไรล่ะนะครับในเมื่อเราเองก็มีอดีตที่ผ่านพ้นมา ตั้งหลายอย่าง เราจะกลับไปอยู่ในครรภ์ของมารดาแล้วเกิดมาใหม่เป็นเด็กทารกใหม่ๆแล้วเริ่มต้นใหม่ได้อย่างไรล่ะนะครับ พระเยซูเลยบอกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า ในข้อที่5นะครับ ถ้าผู้ใดไม่ได้บังเกิดจากน้ำและพระวิญญาณ ผู้นั้นจะเข้าในอาณาจักรของพระเจ้าไม่ได้ ข้อ6ซึ่งบังเกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนัง และซึ่งบังเกิดจากพระวิญญาณก็คือจิตวิญญาณ นะครับ คืออย่างนี้นะครับ มนุษย์เราเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่3อย่าง ด้วยกันนะครับ ตัวตนของเราจริงๆเนี่ยก็คือวิญญาณนะครับ อันที่2คือเรามีความคิดจิตใจเรามีสมองเรามีความคิดที่จะคิดมีแรงบันดาลใจมีความปรารถนานะครับส่วนที่3ก็คือร่างกายที่เรา อาศัยอยู่นะครับ การบังเกิดใหม่ของพระเยซูเนี่ยหรือว่าการกลับใจใหม่ของพระเยซูเนี่ย เป็นการกลับใจในฝ่าย วิญญาณ ซึ่งแตกต่างจากความหมายที่พวกเราเข้าใจกันว่าต้องเกิดใหม่คือต้องเป็นเด็กทารกเกิดใหม่ อันนั้นคือการเกิดใหม่ในฝ่ายกายภาพ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนซึ่งอายุ มาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยการที่เราจะกลับไปเป็นเด็กทารก คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราผ่าน กระบวนการตรงนั้นมาแล้วนะครับแต่ว่าการบังเกิดใหม่ การกลับใจใหม่การเริ่มต้นใหม่การมีชีวิตใหม่เนี่ย ที่หมายถึงตรงนี้เนี่ย คือในฝ่ายวิญญาณ นะครับ พระเยซูกำลังกล่าวถึงในฝ่ายวิญญาณอยู่ ด้วยว่าบังเกิดจากเนื้อหนังก็คือเนื้อหนัง ด้วยว่าบังเกิดจากวิญญาณก็คือวิญญาณพระเยซูกำลังพูดถึง ความจริงในฝ่ายวิญญาณอยู่ นะครับแล้วถามว่าการที่เราบังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณเนี่ย มันมีผลยังไงต่อฝ่ายกายภาพมีแน่นอนครับถ้าเราสามารถที่จะบังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณได้จริงๆแล้วเนี่ย จะสามารถความจริงในฝ่ายวิญญาณเนี่ยจะสามารถถ่ายทอดออกมาผ่านเป็นความจริงในฝ่ายกายภาพได้ และวันนี้เราจะมาดูกันว่าพระเจ้าได้ช่วยเราอย่างไรเพื่อให้เราสามารถทำสิ่งนี้ได้ นะครับเนาะทีนี้อันที่หนึ่งคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าการกลับใจใหม่คืออะไร นะครับการกลับใจใหม่ก็คือการที่เรา เปลี่ยนเส้นทางชีวิต นะครับ เราต้องยอมรับเลยครับว่า ชีวิตของเราเนี่ย นะครับ ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ถ้าเราขาดซึ่งการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า นะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งเลย การกลับใจใหม่นะครับ การกลับใจใหม่คือการเปลี่ยนเส้นทางชีวิตการเปลี่ยนความคิดตัวเองการเปลี่ยนแนวทางตัวเอง คืออันที่หนึ่งเราต้องยอมรับว่า ชีวิตของเราเนี่ย ถ้าไม่มีพระเจ้าเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่า ในสวนเอเดนเมื่อประมาณ 6,000 ปีที่แล้วเนี่ยในวันแรกที่อาดัมกับเอวาได้ทำบาปเนี่ย พระวิญญาณของพระเจ้าได้พรากออกไปจากวิญญาณของมนุษย์ ทำให้วิญญาณของมนุษย์เราเนี่ยเป็นวิญญาณที่ไม่มีพระเจ้าอยู่ข้างในเป็นวิญญาณที่ไม่มีชีวิต ฉะนั้น ถึงแม้ว่าเราจะมีลมหายใจเดินไปเดินมาได้เนี่ยแต่ในฝ่ายวิญญาณแล้วเนี่ยเราไม่มีชีวิตของพระเจ้าอยู่ข้างใน ก็เหมือนกับว่าเราตายไปแล้ว นะครับ และเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นผ่านมาประมาณ 4,000 ปี ที่มนุษย์เราเนี่ยไม่มีชีวิตของพระเจ้าอยู่ ข้างใน แม้จะมีชีวิตอยู่ภายนอกแต่ชีวิตภายในมันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น เราจะรู้ตัวเองดีว่า ถ้าเราไม่มีพระเจ้าเนี่ย ชีวิตของเรามันจะเหมือนกับขาดอะไรบางอย่าง ในชีวิตไป มันเหมือนกับว่า เราเกิดมาเพื่ออะไรกันแน่เนี่ยเราจะมีคำถามถามตัวเองอยู่เรื่อยๆเลยว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรกันแน่ นะครับ แล้วเราจะไปต่อไปยังไงเรากำลังแสวงหาสิ่งต่างๆที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราทำไปเพื่ออะไร นะครับมันจะเป็นคำถามที่ยังคงคาใจอยู่ถ้าเราถามทุกคน ทั้งคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้านะครับถามว่าที่เขาทำงานอยู่ทุกวันนี้เขาทำไปเพื่ออะไรเนี่ยเอาจริงๆเขาอาจจะตอบไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ นะครับซึ่งการที่เราไม่รู้ว่าเราทำอะไรอยู่เนี่ยนั่นแหละครับคือ ความหมายของคำว่า เราต้องการพระเจ้า เพราะเราต้องการที่จะรู้ความหมายของชีวิตว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรและทำอย่างไรที่เราจะสามารถที่จะ fulfill ความหมายที่แท้จริงของชีวิตของเราได้นะครับแต่การที่เรามีพระเจ้าเนี่ย เราจะทำให้เรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรและเราจะก้าวต่อไปในทิศทางไหน นะครับและการที่พระเจ้าช่วยเราเนี่ยนะครับพระเจ้าได้ช่วยเราผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ ก็คือในวันคริสต์มาสเนี่ยพระเจ้าได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ลงมาบนโลกใบนี้ เพื่อที่จะเป็นพระมหาไถ่เป็นผู้ไถ่ให้กับเรานะครับเป็นตัวแทนของชีวิตเก่าของเรา เพื่อที่ว่าชีวิตเก่าของเราเนี่ยจะได้ไปอยู่กับที่พระองค์ และเมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายเนี่ยพระองค์จะสามารถมอบชีวิตใหม่ของพระองค์ให้กับเรา นะครับอันนี้คือความหมายของคำว่าคริสต์มาส คือการที่พระบุตรของพระเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบเนี่ยมาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อที่จะมาช่วยเรา นะครับ วันนี้เราจึงมาเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสเพื่อระลึกถึง ความรักที่พระเจ้ามีต่อเรา ผ่านทางการที่พระองค์ได้ทรงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เนี่ยลงมาเพื่อเรานะครับทีนี้เมื่อเราเข้าใจนะครับว่าเราไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้โดยที่เราไม่มี พระเจ้าเนี่ยถามว่าขั้นที่2เราต้องทำยังไงบ้าง ขั้นที่2เนี่ยคือเราจะต้องมองไปที่องค์พระเยซูคริสต์ นะครับเพราะว่าองค์พระเยซูคริสต์เนี่ยเป็น พระเจ้าที่สมบูรณ์แบบ และในขณะเดียวกันพระองค์ก็เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบในเวลาเดียวกันฉะนั้นพระองค์จึงสามารถที่จะช่วยเหลือเรา ในฐานะที่เป็นมนุษย์ได้ นะครับ เราจำเป็นต้องยอมรับว่า เราเนี่ยมีเหมือนกับ มี สิ่งที่แบกรับอยู่และเราไม่สามารถที่จะ แบกรับได้ไม่ว่าจะเป็นความผิดบาปในอดีตที่เราทำนะครับการกล่าวโทษนะครับความเจ็บป่วยความยากจนความสัมพันธ์ที่พังทลายหรือแม้กระทั่ง ชีวิตที่ไม่มีความหมายเนี่ย สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เรากำลังแบกอยู่นะครับและเราเองก็รู้ว่า เราเองเนี่ยอยากที่จะพ้นจากจุดนี้นะครับเรายอมรับแล้วว่าเราไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ กับสิ่งที่ถ่วงเราอยู่นะครับเราจึงกลับใจเสียใหม่ กลับใจใหม่แล้วยอมรับว่าเราต้องการพระเจ้า นั่นคือจุดที่1นะครับจุดที่2คือว่าเรามองไปที่ องค์พระเยซู นะครับเมื่อเรามองไปที่องค์พระเยซูเนี่ยเราจะพบว่า พระเยซูเนี่ยได้เสด็จมาเป็นมนุษย์ ที่สมบูรณ์แบบ และพระองค์ได้ทรงวายพระชนม์บนไม้กางเขน บนไม้กางเขนเนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เท่าที่โลกนี้จะเคยมีมานะครับคือการที่พระเจ้าช่วยเราเนี่ยพระเจ้าช่วยเราผ่านทางองค์พระเยซู พระองค์ได้เอาชีวิตเก่าของเราเนี่ยที่เป็นเหมือนกับเป็นภาระหนักที่เราแบกรับอยู่เนี่ย ไปไว้ที่พระเยซูบนไม้กางเขน เพื่อที่จะให้พระเยซูเนี่ยแบกรับแทนเรา นะครับและเมื่อพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ถูกทำลายทิ้งไป เป็นเหมือนกับการปลดแอกให้กับชีวิตของเรานะครับและเมื่อพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยพระองค์ก็ได้มอบชีวิตใหม่ที่ไม่มีแอกเหล่านั้นให้กับเรา นะครับวันนี้ของขวัญที่มีค่าที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ย ไม่ใช่ซานตาคลอส ไม่ใช่ของขวัญที่เรา ทำด้วยมือนะครับแต่ว่าของขวัญที่พระเจ้ามอบให้กับเราในวันนี้ก็คือชีวิตของพระบุตรของพระองค์นั่นเองนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเราเข้าใจความหมายของการว่ากลับใจใหม่ เรายอมรับว่าเราเองต้องการพระเจ้า เรายอมรับว่าเราเองต้องการที่จะมีชีวิตใหม่ และเรามองไปที่องค์พระเยซูคริสต์นะครับและเรามองไปดูที่ไม้กางเขนเราเห็นว่าชีวิตเก่าของเราอยู่ที่พระองค์ พระองค์ตายเพื่อเราและพระองค์ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อมอบชีวิตใหม่ของพระองค์ให้กับเรา และเรารับชีวิตใหม่ของพระองค์เข้ามาเนี่ย นั่นแหละครับคือกระบวนการที่3คือการมีชีวิตใหม่ที่แท้จริงที่สมบูรณ์ เราจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆเราจะสามารถเป็นคนใหม่ได้จริงๆผ่านทาง ความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ นะครับนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่วันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันกับพี่น้องนะครับ ว่า วันนี้พระเจ้าได้ทรงประทาน สิ่งที่มีค่าที่สุดให้กับเราแล้วก็คือชีวิตของพระบุตรของพระองค์นะครับในวันคริสต์มาสนะครับแล้วก็ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดสิ่งที่ผมได้แบ่งปันไปเนี่ยแต่ต้องใจของใครบางคนนะครับแล้วบางคน ต้องการที่จะมีชีวิตใหม่ นะครับ เรายอมรับว่าที่ผ่านมาเราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ที่ผ่านมาเรามีเรื่องราวต่างๆที่หนักเกินกว่าที่เราจะสามารถแบกรับไหวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกผิดนะครับการกล่าวโทษ นะครับ เรื่องของความเจ็บป่วย เรื่องของความขาดแคลนเรื่องของความสัมพันธ์ที่พังทลาย หรืออะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันเป็นภาระ ที่เราแบกรับไม่ไหวเนี่ยนะครับ วันนี้อยากให้เรากลับใจใหม่ นะครับกลับใจใหม่ก็คือว่าให้เรายอมรับครับว่าเราต้องการพระเจ้า เราต้องการพระองค์ นะครับเพื่อที่ พระองค์จะได้สามารถช่วยเหลือเราได้ด้วยการ มองไปที่องค์พระเยซูคริสต์นะครับและเห็นว่าพระเยซูเนี่ยได้ทรงแบกรับชีวิตเก่าไปจากเรา และทรงเป็นขึ้นจากความตายเพื่อมอบชีวิตใหม่ให้กับเรา และเรารับชีวิตใหม่ของพระองค์เข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา ผ่านทางความเชื่อ นะครับถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือว่า วิญญาณของเราเนี่ยจะถูกสร้างใหม่ เหมือนอย่างที่พระเยซูกล่าวกับนิโคเดมัสว่าด้วยที่บังเกิดจากพระวิญญาณก็คือวิญญาณนะครับวิญญาณของเราจะถูกสร้างขึ้นใหม่ ชีวิตของพระเจ้าจะเข้ามาประทับอยู่ภายในเรา เราจะเป็นคนใหม่ ถึงแม้ว่าภายนอกของเราจะยังไม่เปลี่ยนแปลงแต่ภายในของเราเปลี่ยนแปลงอย่างสมบูรณ์แบบนะครับแล้วถามว่าความจริงในฝ่ายวิญญาณเนี่ยมันจะเป็นความจริงในฝ่ายกายภาพได้อย่างไรนะครับอยู่ที่ความคิดของเรานั่นเองนะครับ ในพระธรรมโรมเนี่ยบทที่12ข้อที่2ได้บอกว่าให้เราเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจเสียใหม่ เพื่อที่เราจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยมนะครับนั่นหมายความว่า step ที่2หลังจากที่เราบังเกิดใหม่แล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงความคิดของเราด้วยนะครับให้เรามีความคิดที่สอดคล้องกับความจริงในฝ่ายวิญญาณ ว่าเราเป็นใครในองค์พระเยซูคริสต์ และเมื่อเรามีความคิดที่เปลี่ยนแปลงสอดคล้องกับความจริงในฝ่ายวิญญาณเนี่ยเราพูดเราประพฤติเรากระทำ ที่สอดคล้องกับความจริงในฝ่ายวิญญาณเนี่ย สิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนแปลงความจริงในฝ่ายกายภาพได้ นะครับ ผมยกตัวอย่างในเรื่องของการรักษานะครับก็คือว่า เวลาที่เราอธิษฐานเชื่อว่าพระเยซูทรงรักษาเราเนี่ยนะครับเรารับการรักษาจากพระองค์หรือว่ารับชีวิตใหม่ของพระองค์เนี่ยเข้ามาอยู่ภายในวิญญาณของเราเองนะครับการรักษาเนี่ยอยู่ข้างในเราอยู่แล้วนะครับแต่ประตูที่2ก็คือว่า ความคิดของเราเนี่ยเราคิดเหมือนอย่างที่พระองค์คิดหรือเปล่า เราเห็นตัวเองอย่างที่พระองค์เห็นหรือเปล่าว่าเราหาย ถ้าเกิดว่าเราเห็นตัวเองอย่างที่ พระองค์บอกว่าเราหายเนี่ย สุดท้ายเราก็จะหายนะครับเพราะผมเคยมีโอกาสเจอกับผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตผมใช้ความเชื่อว่าชีวิตของพระเยซูเนี่ยที่ยอมตายเพื่อ ความเจ็บป่วยของเขาเนี่ย และเป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยเป็นชีวิตที่ปราศจากความเจ็บป่วยและเข้าไปอยู่ในร่างกายของคนคนนี้นะครับและผมก็มองโดยการใช้ความคิดว่า เขาหายจากโรคจริงๆนะครับและไม่นานนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็สามารถกลับมามีชีวิตที่แข็งแรงอีกครั้งสามารถยกแขนยกขาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือคำพยานที่ผมอยากจะเป็นคำพยานให้กับพี่น้องเลยว่า ถ้าเราคิด ตามอย่าง ความจริงในฝ่ายวิญญาณที่เราเป็นเนี่ยเราจะสามารถ นำสิ่งที่อยู่ภายในของเราเนี่ยสำแดงออกมาเป็นความจริงในฝ่ายกายภาพได้ นะครับและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในวันนี้นะครับเป็นข่าวดีเป็นข่าวประเสริฐ นะครับที่พระเจ้าต้องการจะบอกกับเราผ่านทางวันคริสต์มาสนะครับพี่น้องพอจะเข้าใจความหมายของวันคริสต์มาสมากขึ้นนะครับแล้วก็ผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่อยู่ที่นี่รวมถึงอยู่ทางบ้านนะครับว่าถ้าเกิด คำแบ่งปันในวันนี้เนี่ย ถูกต้องใจพี่น้องบางคนนะครับที่ต้องการจะเริ่มต้นใหม่เนี่ย ผมอยากจะให้อธิษฐานตามผม เพื่อเป็นการต้อนรับองค์พระเยซูเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็ เราก็จะมีชีวิตใหม่ เริ่มต้นใหม่ในปีใหม่ได้อย่างแท้จริง แล้วก็สามารถที่จะเป็นคนใหม่ได้อย่างแท้จริงจากภายใน นะครับเนาะเชื่อว่าพี่น้องคงจะได้รับอะไรไปไม่มากก็น้อยในวันนี้นะครับแล้วก็ สุดท้ายนี้นะครับผมก่อนที่จะจบการประชุมเนี่ยผมอยากจะอธิษฐานแล้วก็ถ้าพี่น้องทางบ้านนะครับถ้าพี่น้องทางบ้านท่านไหนที่อยากที่จะมีชีวิตใหม่เนี่ยสามารถอธิษฐานตามผมได้ณตอนนี้เลยนะครับ เนาะ ขอบคุณพระบิดาเจ้า
ขอบคุณพระบิดาเจ้า
ที่ประทานความรอดให้กับลูก
ที่ประทานความรอดให้กับลูก
ลูกขอเริ่มต้นใหม่
ลูกขอเริ่มต้นใหม่
โดยการเชื่อและวางใจ
โดยการเชื่อและวางใจ
ในเครื่องบูชาเดียวนี้
ในเครื่องบูชาเดียวนี้
นั่นคือชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์
นั่นคือชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์
ที่พระองค์ประทานให้กับลูก
ที่พระองค์ประทานให้กับลูก
ในวันคริสต์มาส
ในวันคริสต์มาส
และลูกเชื่อว่า
และลูกเชื่อว่า
พระองค์ได้ทรงตายเพื่อลูก
พระองค์ได้ทรงตายเพื่อลูก
บนไม้กางเขน
บนไม้กางเขน
และพ่อได้ชุบพระองค์
และพ่อได้ชุบพระองค์
ให้เป็นขึ้นจากความตายในวันที่3
ให้เป็นขึ้นจากความตายในวันที่สาม
ลูกเชื่อ
ลูกเชื่อ
พระคริสต์ได้ไถ่ลูกแล้ว
พระคริสต์ได้ไถ่ลูกแล้ว
พระองค์ได้แบกบาป
พระองค์ได้แบกบาป
แบกชีวิตเก่า
แบกชีวิตเก่า
แบกสิ่งต่างๆที่ลูกไม่สามารถแบกรับไปได้ไปจากลูก
แบกสิ่งต่างๆที่ลูกไม่สามารถแบกรับไว้ได้ไปจากลูก
ขอบคุณพระองค์ที่ประทานชีวิตของพระเยซูให้กับลูก
ขอบคุณที่ทรงประทานชีวิตขององค์พระเยซูให้กับลูก
ลูกขอตัดสินใจที่จะรับชีวิตของพระองค์เข้ามา
ลูกขอตัดสินใจที่จะรับชีวิตของพระองค์เข้ามา
ด้วยการเชื่อด้วยใจ
ด้วยการเชื่อด้วยใจ
ว่าพระเยซูเป็นขึ้นจากความตายในวันที่3
ว่าพระเยซูเป็นขึ้นจ จากความตายในวันที่ 3และขอกล่าวรับด้วยปาก
และขอกล่าวรับด้วยปาก ว่าพระเยซู
ว่าพระเยซู
ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิตของลูก
ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าในชีวิตของลูก
ขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู
ลูกจะติดตามพระองค์
ลูกจะติดตามพระองค์
ลูกจะมีความคิดจิตใจที่เปลี่ยนแปลงใหม่
ลูกจะมีความคิดจิตใจที่เปลี่ยนแปลงใหม่
เหมือนกับลูกอยู่ในพระองค์
เหมือนกับลูกอยู่ในพระองค์
และเชื่อว่า
และเชื่อว่า
ชีวิตใหม่ภายนอก
ชีวิตใหม่ภายนอก
จะเป็นไปตามชีวิตใหม่ภายใน
จะเป็นไปตามชีวิตใหม่ภายใน
และนี่แหละ
และนี่แหละ
คือการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริงของลูกในวันนี้
คือการเริ่มต้นใหม่ที่แท้จริงของลูกในวันนี้
ขอบคุณสำหรับของขวัญที่มีค่า
ขอบคุณสำหรับของขวัญที่มีค่า
สำหรับวันคริสต์มาสและปีใหม่ในปีนี้
สำหรับวันคริสต์มาสและปีใหม่ในปีนี้
อธิษฐานในพระนามพระเยซู
อธิษฐานในพระนามพระเยซู
อาเมน
อาเมน
นะครับผมนะครับก็เชื่อว่าถ้าพี่น้องทางบ้านนะครับท่านไหนที่มีโอกาสได้อธิษฐาน ตามอย่างที่ผมได้นำไปแล้วเนี่ยก็เชื่อว่าท่านมีชีวิตใหม่แล้วนะครับแล้วก็ อยากจะให้เรา เริ่มต้นใหม่นะครับโดยการระลึกถึง ความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาสระลึกถึงพระเจ้าระลึกถึงพระเยซูระลึกถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับแล้วก็อยากจะให้เราเข้าร่วมกิจกรรมของทางคริสตจักรที่อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับที่ไหนก็ได้นะครับที่ท่าน สะดวกที่จะไปแล้วก็สัตย์ซื่ออยู่ที่นั่นเป็นประจำ นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า พระเจ้ามีแผนการที่ดีในชีวิตของท่านทุกคนในวันนี้ผ่านทางวันคริสต์มาสของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าประทานให้กับเราขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องมากนะครับ